เวทแลนด์วะ
อ่ะสูสีเวทแลนด์
เวทแลนด์
เล่นเบสิคลี่ดีกว่าแม่ง
เบอร์เกอร์เยลลี่ กูเอสปนาร์ละ
บัสเซกลี่
ไม่เวลาแม่งไม่ค่อยมีของที่อะไร late game เพราะว่า Firestorm บางทีก็ดีอยู่เยอะไอ้เหี้ย
เรามาตอมโง่เพื่อน
ไฟสตอมมันไว้ดีนายที่
พูดจากใจไฟสตอมโง่โอเคนะ
ไปกูต้องออกไอ้นี่รถทับแท็ก
กูมากับใครกูมากับตาฮอน
แม่งแววหมากไปกับแววหมากอะไรเหี้ย ความ balance เหี้ย
จริงๆว่ามันก็ต้อง
แล้วเสือกเล่นสายเดียวกันอีกนะ
เหรอ เหี้ย
ก็
เล่นแหละคอแบะประโทนกับคอแบะประโทน
ก็ต่อ
ไม่ไม่ไม่ไอ้คอตอมัน
ต้องรีเสิร์ฟเหรอ
รอบเล่นโคตอกูรอเล่น officer
แล้วนี่ฝ่ายที่คัดออฟเลย
อ้าวกูว่ากูจะวิ่งไปยึด
อ๋อจะวิ่งใช่ไหมจะวิ่งไปฮะ
เออวิ่งสูง
มันก็วิ่งไปก่อนข้างหน้าก็ได้ เดี๋ยวรอมอไซค์กูออกอีกสักพักหนึ่ง
โอเคออกเบอร์เกอร์เยลลี่
ขับออกไปก่อน
ว่าถ้าเกิดกูไปขุดธงอะไรวะ sabotage ไว้ตรงนี้จะเป็นไงวะ
ก็ได้แล้วจริงๆถ้าถ้าไปได้
เหี้ยแม่งมันก็โดนเห็นง่ายไปจริงๆอ่ะ
ไอ้ไม่เห็นเห็นกูเห็นซัมติง
เกาไปฆ่ามัน เดี๋ยวเบอร์สเกา
ต่อไปมันต้องยึดธง
นี่นี่นี่ยิงกันอย่างนี้ เอาอย่างนี้เลย
โอเคได้ได้
เหี้ยมันไม่ใช่อะไรกูเหี้ยอะไร เห็นไหม จบง่ายออกไหม จบไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอเคใคร
โอ้เอ็มจีป่ะ
อ่ะ
ถอย
จะใคร
ไปเลย
ก่อนถอยก่อน
จะโคครับ ใครจะโคกถามก่อน
เอ้า ฮะ รถเป็นโค้ชใช่ไหมโอ้ยใช่ไหมเอ้าบาซูก้าทีป่ะมึง เดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกู convert ไปเป็นไปเป็นในนี่ไง
งั้นกูปืนกลแล้วกัน
มอเตอร์
ยิงต่อได้ไหม
ย่อง โอเคได้ละ sniper
sniper มึงเอามอไซค์ไปวิ่งจัดได้ป่ะไปไปก็ได้ป่ะ ตรงกลางมีคนมาตอนนี้
ได้ได้ เขียลืมดูช่าง
ไหวปะข้างหลัง
ไปละ
ไปชิบแม่ง
sniper สู้ sniper คู่
โอเคเอ้ยบาซูก้าทีอยู่ตัวนึง sniper ไหนว่าอยู่นู่นได้ไหมมึงตายอยู่แหละ
ยิงไม่โดนอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยถามจริง ไม่เอ็มคอยเบิร์ดได้ไหม
ไม่ได้
เศร้าสัตว์
สนใจนัดแปดสตุกไหม
ก็ใช่เดี๋ยวกูไปเล่นสายนั้นนะ หนึ่ง
เฮ้ยแล้วจะว่าไปไม่มีใครยึดหลังเลยเหรอ
เดี๋ยวดิกำลังไปกูเอามอไซค์มามาวิ่งยัดได้นี่ไง
เวรกรรม
ต้องออกอันนี้ก่อนเนี่ยต้องออกรถพยาบาลก่อน
กูต้องออกพยาบาล
เฮ้ยข้างบนข้างบนครับอ้าวถอย
รอโอกาสวิ่งยัดมันก่อน
M G thirty-four and crew standing by.
มึงจะเล่นมึงจะเล่นอะไรนี่มึงจะเล่นอะไรตอนนี้เล่นไอ้นี่ปะเล่นไอ้รถอะไรนะ
จะ
เล่นไอ้
จะใครจะเล่นแฟกเบอร์กินใครจะเล่นแรดแปด
กูเล่นเอฟแปด
มึงแรดแปดกูแฟกเบอร์กินโอเค
อืมอืม
ทหารกูนอนโง่อยู่ที่บ้านเลยแม่งไม่มีเลือดสักตัว
Utility vehicle as requested. Territory is now in enemy hands.
มอต้ามันไว้
สไนหายไปละ
sniper ไอ้เหี้ย
กูเล่นรถพยาบาลนะกูไม่ได้เล่นรถนี่
อืม เอาเลย เพราะน้องเล่นเป็นคอนสกิปภาคสองไอ้เหี้ยตอนนี้
Proximity alarm near our fuel point. Starting requisition of light support elements.
สไนอีกตัวหนึ่งมันหายไปไหนวะ
เรื่องกูเดี๋ยวนึงกูถอยไปนี่กัน
ขอบคุณครับ
We are losing grasp of a victory point.
sniper ไอ้เหี้ย เอ็ม จี ไอ้เหี้ยเอ้ย
ทีม
The territory sector has been claimed by the enemy.
มึงเจอสไนฝั่งกูอะ
แย่แล้ว
Proximity. The enemy has taken a victory point.
กู เจอปัญหาแล้วมึง
We have new units available from our light support company.
แม่งเอาไปทีมาไล่กู กูรีบ
We have lost control of a victory point. Territory sector lost.
เอนเจอร์
ด้านล่างกูเสียขอแป๊ะเวลาแป๊บหนึ่งนะ sniper มันถอยไปยังทัศนียังใช่ไหม
ยังแต่แต่เลือดมันมิดหลอดได้ถอยไปแล้ว
ตามหาให้ไอ้เหี้ย
ยังว่ะ มีบาซูก้าทีมนะมีบาซูก้าทีมตัวหนึ่ง
เจอแล้วไอ้เหี้ย ช่างแม่งเอาเหอะไอ้เหี้ยมาขนาดนี้แล้ว
ไม่ตาย
เอาเฮล
สี่
วิ่งเนี่ยวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เฮลออไฮ
พี่แก๊สมารับแล้วพี่แก๊สมารับ
เฮลออไฮวอเตอร์ไอ้เหี้ย กูลงแล้วไอ้สัตว์
กูนึกว่ามึงจะมาวิ่งวิ่งกลับเลนกูแทน
ถอย กูกูไม่ได้มองไงแยกว่ามันมีนี่มา กูเขาเรียกว่าอะไรนะกูมองนี่กูอยู่ ครับ
ตอนเติมบนมาฮิวอะนะ
อืม
Rear-mounted flak truck has arrived.
มึงว่าเราจะได้สไนไหม
ไม่แน่ใจว่ะ ไล่มานี่เอาใส่ไปเอาใส่ใช่ไหม
ไม่ได้ มันหนีไปแล้ว รถมันโง่ ยัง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 ไม่ได้ยังไม่ได้
ถอยถอย กูกูรอกูรอสตุกกันนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึง
เอาเลยก็ได้
cancel มึงก็ได้ของนะเว้ย
จะได้
มึง cancel มึงก็ได้คืนนะเว้ยโอเคแต่
จะได้แล้วสตุกอะ
เมื่อกี้แม่ง
แต่
cancel นี่ทิ้งเลยเหมือนว่า
เออไอ้เหี้ย cancel ปุ๊บมึงก็ได้ resource คืน resource คืนนะเว้ยไอ้ห่า โคตรเสียดายเมื่อกี้ ยี่สิบห้าฟิลเนี่ย
แล้วแล้วเราก็ยังไม่มีใครไปยึดหลัก
ไปแล้วมึงมันตัดไปแล้ว
A victory point is being taken from us.
เฮ้ยเมกาส้มหายเมกาส้มหายนะ
ไหนเงียบเลย
เออเงียบเลยอ่ะ
อิตาเลีย อิตาเลีย
กูเรียของ
วอลแพ็กรอแล้ว
เอาเลยพี่น้องก็วางกับดักระเบิดข้างบนเพียบเลย
เอ็มสามเจ็ดห้า
เพื่อไว้
เงียบมาก
ข้างบนมี เอ็ม สามเจ็ดห้าคันหนึ่งนะ
อ่า มีมันมีสองคันแล้วตอนนี้
ไปไหนของมันวะเหี้ยไอ้ม่วงเนี่ยไอ้ส้มเนี่ย
กูมีคน sniper ไอ้สัตว์ เอ้ยมึงมึงมึงกูเจอเรื่องกูมีเรื่องกูมีเรื่อง
แป๊บหนึ่งขอแป๊บ
กูไม่น่ารอดป่ะปล่อยอะไรเหี้ยถ้ามันตายหมดนี้
ว่ามันจะกลับทางไหน
ทางกูเนี่ย
เอฟ ซี คัน
มึงแนวกูมาแนวกู
วิ่งมาแข้งเต็มเต็มเลย
เอฟ ซี สองคันมาเยเด้
แย่งสัสๆกูบอกเลย
sniper สองตัว
ไอ้บลาตาลี่
โว้ยเอ้ย ตายเฮีย ตายหมดเลยว่ะทหารกูคราวนี้ แม่งได้ sniper สองตัว
จริงจัง
กู เสพเฮียกูเสียทหารหมดเลยว่ะ กูออกมาเดิน
ไฟแชปปี้ป่ะ
กลาง
โอ้ยลืมมองข้างล่างข้างล่างมอไซค์กูก็ตาย กูจะรอมาเดอร์แล้วไม่ออกทหารแล้ว
เหล็กล้วนไปเลยก็ได้นะจริงๆอ่ะ
รอเทคไอ้นี่ไหม เสียทหารขนาดนี้ยังไม่กลับไปแล้วแหละ รอมาเดอร์กัน ว่าตับฟ้าใครระเบิดบ้านทิ้งวะ
กูเอง ไอ้เหี้ยเอ้ยขุดบ้านดิเฮ้ย อเมริกาแดงวิ่งมาวิ่งมาแก๊งเราด้วยนะ
อืม จีกูมาแล้ว มันมีชัฟฟี่สองคัน
เออกู แชปปี้สองคันกูกูกูจะไปเข็นมาเดอร์เหมือนกันเนี่ยมาเดอร์เลยมาเดอร์ มาเดอร์มาเดอร์
ไหวไหวใช่ไหม
ไอ้เจ้ามอต้าโดนโดไอ้ตัด
เอ็มสามเจ็ดห้าสองคันมึง
โอ้ยเฮียรถกูไม่มาทีหรอ มาเดิกไม่มามาเดิกไม่มา
ตายอ่ะ
ควันได้ไม่ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ควัน ไม่ได้อัพควันในประเด็นอ่ะ ไม่มีดาวด้วยไอ้เหี้ย
อะไรกำลังเสริมมาไอ้เหี้ย
ฟังไอ้เหี้ยช่างก็
เอาดิมึงยิงกูดิมึงยิงกูดิเก่งจริงก็เอากู วัด ไม่ใช่ ถอยก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทัน
เออ เฮ้ย
ไม่ทัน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 
กูต้องอัพไปนี่ก่อนเนี่ยอัพควัน กูรออัพซ้ำตัวเองก่อนสามร้อย
ไอ้เหี้ยหลังเข้าแพ้กูไอ้สัตว์
เอา หนึ่ง ซอนนี่ซ่อมให้หน่อยได้ไหมซ่อมให้หน่อยได้ไหม
ได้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  แพ้กูแตกไปแล้ว
โอ้ไม่ยังไม่เป็นไรให้กูบาสเกอรี่กูมาดักหลังอยู่ดีมึงไงเหี้ย
กูก็ไปมาอย่างมือ
Territory lost!
กลางมา
Our victory point is being neutralized by the enemy!
โอ้ เฮ้ยมาเดอร์มึงมาเดอร์หนีไป
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย โดนเหี้ยอะไรวะ
จนบ๊อบมหาศาลนะสิไม่น่าถาม เอ็มสามเจ็ดห้าด้วย
ไอ้เหี้ยจีซีสัตว์
มึงมีอันเดียวจะสู้อะไรกูสี่อันเลยสัตว์
Standing by.
มีไฟเปล่าออนสนป่ะ
ฮะอยู่ไหนตรงกลางเลยเหรอ
ถอยกระสุน
ก
เอ็มสามเจ็ดูห้าแตกหนึ่ง
ไกลไกลไปไกลไป
ได้หน่อย
ไกลไปไกลไป
ดันไปดันไปดันไปสวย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  ผมครับผมครับผมครับเจอมาได้ทันเวลาพอดีครับผม ไอ้เหี้ยมอต้าสองอันมอต้าสอง
ได้มอต้าสอง
อัน
โอ้เฮียทัฟฟี่ไอเชอร์แมนมาแนวกู
ไม่ต้องกลัว
กูรอ อยู่นี่ใช่ไหมเนี่ย ไอสัตว์ sniper อีกไอ้เฮียขอตัดธงก่อนไปก่อน ทัฟฟี่ตรงกลางอีกมึง
แต่กูรับแคปปี้ได้กูรับแคปปี้ได้ถ้าเกิดมาเดอร์กูไม่ตีลังกาอยู่ข้างหลังนะ
กู กู กูขยับไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ตอนนี้ มาเชอร์แมนปืนยาวมึง
เดี๋ยวพ่อยิงแนวหลังให้
อืม
เดี๋ยวพ่อยิงไปแนวหลังแล้ว
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไล่เฮียไล่เลยนะ มันขับไปไหนวะเฮ้ย
เรนเจอร์อีกอะ
กูสั่งยิงไม่ขับช้าไปเฉยเลยเฮีย
กูยังหลอยหลอยกูอยู่เลยน่ะ กูไปเติมเลือดแล้ว แน่ใจ
ต้องตาย
มึงแน่ใจ
ก็กูเจ็บ จัดการได้ไหม โอเค
แตกไปแล้วเรียบร้อย และกูก็ตายกำลังจะตายด้วยในเร็วๆนี้
หลบ เอากูโดนสโลว์ถอยก่อน
ไอ้เชี่ยปอฟลัส
เอจีเอจีดักอยู่ป่ะมึงเอามึงอ่ะ
เอ็ม จี ดักไปแล้ว ถ้ามันดักถึงนะ
กู กูเปิดโหมดดีแล้วถ้ามันถอยออกมานี่กูยิงได้อย่างนี้
กูแดกหัวสไนอยู่ เฮ้ยข้างในมันแข็งมากเลยหรือไงเนี่ยเชี่ย
ดวงดีผ่ายเลย
ในได้หนึ่ง ข้างหลังมี เอ็ม สามเจ็ดห้า
อืมกูลงสมาร์กเนี่ยแหละไอ้ตัด
ถอยก่อนถอยก่อน กูยังไม่ได้อัพไอ้ยึดคนว่ะแม่งเดี๋ยวไอ้ยึดธงว่ะต้องยึดธงอ่ะ
เหี้ย
อัพสติปรันมานะ
นะ กูหันปืนกลช่วยแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยมันสมาร์คขุดบังเกอร์เองไอ้เหี้ยมันกูลงให้เลย เฮ้ย เละ
กูชนะเมืองได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยมึงดูนี่ซะ
แน่ใจนะแน่ใจนะมาเด้อ
จบแล้ว
เออ จบละ
กูรู้สึกข้างล่างไม่ได้ทำไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยวะ
มึงบอกว่าเราไปทำอะไรกูไม่ได้ทำเหี้ยเลยสัส
ทำไมวะ
มึงดู unit กูข้างบนดิตรงกลางอะ ทำไมทำไมถึงชนะเมืองเนี่ย
ไหนมันเป็น
ปืนไฟสี่หน่วย
อ๋อเหี้ย โอเค
แล้วเสร็จแล้วแม่งก็โถม reserve ใส่กูว่าปืนไฟวิ่งตาม
ไอ้เหี้ยแม่งฝั่งตรงข้ามเขาแม่งอีโลก็เท่ากันนะเว้ย
เจอแล้วเจอดีแล้วจะไปแล้วเลนเลนทำไมเลนไอ้ที่ Ranger แพ้มึงกู
ฮะ
Ranger แพ้
Ranger มีไปโถมกูวนปูดเดียวแล้วแม่งก็หนีเลย
เออปืนไฟสี่กระบอก
ห้าเว้ยกูเก็บมาจากอสอเอนิกกระบอกเลย
โอเค
โคโต้
เอาไง
แดกูแม่งแดกูแม่ง fail มาเลย
โคโต้สี่
กูรู้สึกกู fail มากตอนทำ Berserker ตายหมดเนี่ย